นึกในพระมหากรุณาธิคุณของ ในพันปีของเฮา นะครับมันก็เลยเกิดเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้น้องธิดาลาวซึ่งเป็นคนลาวอยู่แล้วเนี่ยถ่ายทอดเขาจะถ่ายทอดได้ดี
เป็นตัวแทน
ครับเป็นตัวแทนของคนลาวทั้งประเทศ ประมาณ
แต่ว่าก็ฟังฟังในเนื้อเพลงน้องก็ยังบ่ทันได้ชินเนื้อ
ครับความชินครับชิน
หมายถึงว่ายังยังบ่ทันได้ชินเนื้อแต่แต่ถ่ายทอดคือว่ามันออกมาจากออกมาจาก
ความรู้สึก
ความรู้สึกออกมาจากหัวใจอีหลีมันเลยฟังแล้วมันกินหัวใจ หลายๆคนให้ แอดมินน้อยให้ฟังสองเทียก็ให้สองเทีย ทั้งที่ทั้งที่หูด้วยว่าถ้าถามตามแบบว่าเนื้อเพลงเนาะน้ำเสียงที่ร้องเพลง มันยังมีแผลอยู่แต่ว่าความจริงใจมันสิมากลบแผลเรานั่นอืมเพราะว่าพอใหญ่บางเสียงนี่แหละกับบางช่วงก็ยัง คล้ายๆกับยังยังบ่ทันได้อันนี้อืม
บ่ชินครับบ่ชิน
หมายถึงว่าบ่ทันได้ชินเนื้อเข้าไป
อย่าว่าแต่อย่าว่าแต่คนฟัง
แต่ว่าก็ถ่ายทอด อืม
ห้องให้ผมคนเขียนนี่ยังยังน้ำตาออก เขียนไปด้วยน้ำตาไหลไปด้วย เราเอ๊ะเราเขียนไปเอาความรู้สึกตัวเองใส่ลงไปแล้วก็แทนความรู้สึกแทนใจของคนลาวไปด้วย นะครับเขียนไปน้ำ ไห้ไปน้ำ นะครับน้ำตาไหลไปน้ำ มันเป็นเอียงที่แบบว่าสะเทือนใจมากสะเทือนใจมาก แบบ อธิบายบ่ถูกนะครับก็เลยต้องได้เขียนออกมาเป็นเพลงบางครั้งบางคำพูดเขาก็อาจจะบอกบ่ได้บอกบ่ได้แต่ใช้ภาษาเพลงเนี่ยสื่อสารออกมาแทน
เพลงจากใจคนลาวนะพี่น้องเนาะแล้วก็ นี่หลายๆสถานีโทรทัศน์ อ่านำไปนำนำไปลงข่าวอืมครับ
เกือบทุกช่อง
เกือบทุกช่องอืม ครับมื้อนี้เป็นเกียรติกับช่องมังกรอีสานพี่น้องช่องน้อยๆสีมือน้อยๆของพระเอกพากับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนครับที่ทักมาบอกไม่ใช่ช่อง อาจารย์ผู้มาฮอดเราเด้ เพราะว่าเมื่อเช้าคิดว่ามื้อนี้สิมีเวทีบ่สิสิสิมีร้องเพลงบ่ แต่ว่าเขาไปเบิ้ง บ่ฮู้ว่าสิมาช่วงใดบัดที่นี่เขาไปเบิ้งเอาอาจารย์ผู้ตักบาตรแล้วตักบาตรแล้วถ่ายรูปกับ เอฟ ซี แล้วที่สิให้ซุ่มนะ เอา แล้วนี่จักง่วงแล้วมันสิท่านบ่เอาก็เลยบูมาเลยขันบุญมีบุญภาวาสนาทรงสิได้พ่ออีหลาครับอาจารย์ครับทีมงานเพิ่น กับพ่ออีหลีอืมบ่แน่เด้อ่าต่อไปซื้อช่องอาจจะเปลี่ยนก็ได้อาจจะเป็นมังกรอีสาน อันเขยเล่าก็ได้
เคยเล่า
ไปหากินข้างคนเพื่อนน้ำประจานพูดหมด
มันไปสายเคยเล่า
อ่ะเอาคลิปนี้ตัดไปตะกอนนะพี่น้องตัดออกไปเด้อ ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ใช่ว่าเป็นคนจังสั่น นะลูกเนาะ แต่ว่าคือตัวจริงแล้วแล้วผู้น้อยผู้น้อยเด้ ที่เหลือ
ตั้งหนาสวย
อันนี้ไม่ได้ใส่เกือบยองแล้วว่า
ก็บ่ได้ใส่เกือบยอง
อืม
หล่าบ่ได้ใส่เกือบยอง
ก็จะปวดหัวแล้ว
เป็นยังไง
จะปวดหัวแล้วพูดได้ได้แล้วมาให้เป็นลึงขันแล้วลึงแล้วว่าเอาแบบไงเลยสาบางสามนี่ที่ต้อง ต้องต้องต้องถามเรา
อืม
บอกว่าทางเล่าวกับทางไทยนี่คล้ายๆกันบ่ลูก เว้าคล้ายๆกันบ่
เว้าคล้ายๆ
อื สวรรค์สวรรค์นี่เป็นเป็นลาวทางเหนือบ่
กลางครับเล่ากลาง
ลาวกลางบ่
อืม
โอ้เว้าทางกลางเวียงจันทน์นึงที่บ่
อ่าคันกลางภาษาโวนี่เป็นกลางเวียงจันทน์ แต่ว่าถ้ากลางประเทศนี่ก็คือกลาง
อืม เรื่องหน่อย
ไม่น้อย เอาเสียงก็ดีเสียงก็ดีรูปหน้าก็สวย
วาสนาเราดีอืม วาสนาวาสนาคนบ่คือกันเด้
บุคลิก ได้ครบเครื่องครบเครื่อง
บางคนอาจจะเสียงดี
อืม
หน้าตาดี แต่
เสียดายได้กินข้าวหน่อยโพด
บ่ดัง อันนี้เรื่องจริงบางคน คิดว่าเสียงบ่ปานใด
กินข้าวหน่อยโพดใจใจ
เออหน้าตาก็ธรรมดาแต่ปล่อยออกมาดังแต่ว่าอีหล่าเราสิมีครบเราสิเกินพร้อมเนาะลูกเนาะ มีคนเนาะลูกความสามารถเติบโต
ความสามารถ ความสามารถล้วน
หกสลึง ไปยายบอกเลยเสียดาย
นี่ล่ะเพิ่นว่าเด็กน้อยฉลาดเนาะคือคือปรับตัวง่ายจังซี่แหม
เพิ่นเพิ่นว่าได้น้อยดื้อคือได้น้อยฉลาดมันว่า
อ่า
ที่ดาเล่านี่เฮ้ย
บ่แม่นครับ บ่แม่น
นี่หยังก่อน
เด็กน้อยดื้อนี่คือเด็กน้อยมึน
บ่มึน
เด็กน้อย เด็กน้อย
แสดงว่าที่คอยเข้าใจมากนี่ผิดเบิดเลย
คิดหมด
ติดเบิด
ต้องทำความเข้าใจไหม
อีหล่ามึนมึน เด็กดื้อคือเด็กฉลาดอันนี้คืออัจฉริยะ
อืม
ของเขา ไปออกรายการเป็นจังได มึงว่าเนี่ย เฮ้ยไอ้ไอ้มันมันเป็นเทปมึงว่า on air ว่านคนรู้สึกว่าเรตติ้งดีๆนะเรตติ้งสูงมึงว่านแห่งใดพีแอนมาเสื้อไผ่เนาะ
เป็นเพลง ป้าพี่แอนคืองามแถตีเพิ่นว่า ตอนซ่อนคิดจังไดก็บอกว่าสั่นออกเลยนี่คือ
อืม
แต่ก่อนมีแอนกันจังซี่แหละ
ความเป็นธรรมชาติ
อืม
ไปนำกันจังซี่แหละ
อืม
ไปไสกันเอ๊ะไป
พี่แอนอรดีสังจีค่ะหลายๆคนมาขึ้นขึ้นได้หูจักกันที่จริงแล้วอาจารย์เคยแต่งเพลงให้พี่แอน
ตั้งตั้งแต่วันแรกที่แอนเข้าวงการ